คนที่ทำงานหนักๆทำไมเขาต้องขอซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ขอซื้อเพชรทอง ขอซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ขอซื้อแบรนด์เนมต่างๆ เครื่องสำอางแพงๆ
Okay.
ซื้อไปเหอะ ตังค์อ่ะใช้ไปเหอะ ให้รางวัลกับตัวเองหน่อย อันนี้แหละคือ 5 สิ่งที่ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลา 5 สิ่งที่คุณจะต้องตักเตือนตัวเองเอาไว้ให้จำว่าทำแล้วรวย
WCD Diamond.
ก่อนที่จะทำธุรกิจอะไรก็ช่าง มี 5 สิ่งที่จะต้องเตือนตัวเอง สิ่งที่หนึ่งคือ คุณจะต้องบอกว่า ฉันเป็นคนมีความสุข มองเห็นทุกอย่างรอบๆตัวเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ มีความสุขกับทุกอย่าง แม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันปวดใจมันช้ำใจเลย ก็เออช่างมัน เพราะว่าชีวิตของฉันเกิดมาเพื่อมีความสุข คนรวยเขาเตือนตัวเองแบบนี้คุณ สิ่งที่สองคือต้องบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันทำได้ทุกอย่าง
Okay.
มีสองมือ มีสองเท้า ลมหายใจเดียวกันนะคะ แกทำได้ ฉันก็ทำได้ เพราะฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ข้อที่สามฉันน่ะเป็นคนคิดบวก ไม่ว่าจะน้ำท่วม ฝนตกก็ไม่เป็นไรมันก็ธรรมชาติเว้ย เฮ้ยรถติด ช่างมัน ฉันจะได้มีความสุขอยู่ในรถมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้น อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ คนคิดบวกคือคนที่ไม่คิดว่าทุกอย่างคือปัญหา ทุกอย่างคือสิ่งที่เข้ามาคือประสบการณ์ จะทำให้คุณนั้นนะคะเป็นนิสัยของคนมั่งมีคนรวย ข้อที่สี่ที่ต้องเตือนตัวเองไว้ ฉันจะต้องให้รางวัลกับตัวเอง คนที่ทำงานหนักๆทำไมเขาต้องขอซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ขอซื้อเพชรทอง ขอซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ขอซื้อแบรนด์เนมต่างๆ เครื่องสำอาง
Okay.
แพงๆ ซื้อไปเหอะ ตังค์อ่ะใช้ไปเหอะ ให้รางวัลกับตัวเองหน่อย แบ่งไว้สักก้อนหนึ่งอย่างงก ใช้บ้าง ใช้เพื่อให้ตัวเองสุขใจ อย่าหาเงินเพื่อเก็บอย่างเดียว การที่ซื้อซุปเปอร์คาร์ การที่ซื้อเพชรซื้อทองเป็นกำลังใจ อันนี้ก็คือการให้รางวัลชีวิตของตัวเอง คนรวยเขาต้องทำแบบนี้ ข้อสุดท้ายบอกตัวเองว่าฉันพร้อมที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนที่พร้อมจะรับสิ่งประเสริฐพร้อมที่จะรับสิ่งที่ประสบความสำเร็จเพราะฉันเป็นคนเก่ง อันนี้แหละคือ5สิ่งที่ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลา5สิ่งที่คุณจะต้องตักเตือนตัวเองเอาไว้ให้จำว่าทำแล้วรวย